นะอาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะ เออผมขับรถอยู่เดี๋ยวผมถึงธนาคารดีกว่าแล้วก็โทรไปนะ ครับผมพอดีเลยผมไทยพาณิชย์เหมือนกันนะ ครับผม ครับผม
ครับ ที่บอกว่า eco แรงบิดเพิ่มมาสิบตัวแรงม้าเพิ่มมาสิบกว่าตัวนะครับ เป็นยังไงครับการตอบสนองในขณะที่เราตอนนี้เราขับแบบฟรีสไตล์แล้วนะครับ ที่บอกว่า Ford มันแรงอยู่แล้วหรือ Mazda แรงอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ผนวกกับระบบนี้ไป พอจะมีคำตอบ
โอ้โห
อะไรมั้งไหมครับ
มัน
มันใช่ไหมครับเอาสั้นๆนะครับมันนะครับ
มัน เจ๊พวกฟอร์ดจริงผมทึ่งมันตรงที่ว่าเครื่องมันสองพันสองไงครับ
อ่า
แต่ว่า เอาผมบอกตรงนะถ้าเดิมๆด้วยกันสองพันห้าสู้มันไม่ได้อะ
ครับ ครับก็นั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่นะครับ
ตีไม่ออกอ่ะ
เทคโนโลยีใหม่นั้นนะครับไม่ได้ลูกสูบต้องโตวาล์วต้องโตนะครับเทคโนโลยีใหม่นั้นนะครับใช้ความฉลาด ในการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับและก็ใช้ความฉลาดในการผลิตอากาศนะครับโดยการ เสิร์ฟเสิร์ฟเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับไม่จำเป็นต้อง รอ การดูดอากาศเข้าตามยถากรรมนะครับนั่นคือเทคโนโลยีใหม่นะครับในการเสิร์ฟอากาศที่เกิดความพอดีนะครับและก็ จ่ายเชื้อเพลิงให้เกิดความพอดีนะครับนั่นคือเทคโนโลยีใหม่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในเครื่อง ซี ดี ห้าสิบหก ในกลุ่มของไททันหรือปาเจโร่นะครับซึ่งบล็อก ซี ดี ห้าสิบหก นั้น ตั้งแต่ปี เก้าสิบ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะแล้วนะครับก็ยังใช้บล็อกลูกสูบเดิมนะครับ เพียงแต่มาเปลี่ยน กระบวนการเรื่องวาล์วใหม่นะครับแล้วก็ ความฉลาดในเรื่องการจ่ายเชื้อเพลิงในรูปแบบใหม่นะครับตอนที่เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับรุ่นแรกออกมาก็เพียงร้อยต้นๆนะครับปัจจุบันนี้นะครับ พัฒนาแค่เทอร์โบกับการจ่ายเชื้อเพลิงในรูปแบบใหม่ นะครับปัจจุบันนี้สามารถทำถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะครับ ซึ่ง เราต้องยอมรับนะครับปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่า ความจุของกระบอกสูบใหญ่จึงทำให้แรงม้าสูงขึ้นนะครับและก็วันนี้เราได้รับคำบอกเล่าจากลูกค้าท่านนี้นะครับว่า ซื้อ สองจุดสอง มาหลายคันแล้วนะครับ และก็ใช้แล้วเกิดความประทับใจนะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องความจุสูง เผลอนิดเดียวก็ไปแตะ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า แล้วถูกไหมครับเฮีย
มันดิ
อ่า นะครับหลังจากที่ผนวก เอ็น จี วี เข้าไปแล้ว
ครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าคนละเรื่องเลย
จริงมันเป็นมันเหมือนทำเรื่องเรื่องไม่น่าเชื่อให้มันให้มันเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วรถแรงมันต้องกินน้ำมันดิ
ฮะ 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 ฮะ
<laughs> ไอ้ที่มัน
อ่านี่รถแรงรถประหยัดนะรถแรงรถประหยัดเหมือนโกหกกันเลยนะ
<laughs> แรงด้วยประหยัดด้วย ครับมันมันก็น่า
นี่คือคำบอกเล่าจาก ผู้ใช้นะครับ
จริงๆไม่ไม่
สัมผัสแรกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ
มองดูแล้วไม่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 เกี่ยวกับไอ้ที่ว่า สำหรับรถบรรทุกด้วยซ้ำไป
ครับ
พวกวัยรุ่นรถแต่ง